สวัสดีทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมในช่องนี้คลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมีคอนเทนต์ง่ายๆสั้นๆนะคะในการที่เราจะเปิดบัญชี FBS ในการเทรด Forex อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะต้องเข้าไปที่หน้าจอของ เว็บไซต์ของ FBS ก่อน ซึ่งก็ได้แนบไว้ด้านล่างของใต้คลิปวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คลิกเข้าไปในลิงก์ได้เลยปึ๊บ หลังจากที่เข้ามาในลิงก์แล้วนะคะ เราก็จะ เห็นช่องด้านขวานะคะ ที่เราเนี่ยสามารถที่จะเปิดบัญชีได้ แล้วก็ จะล็อกอินผ่าน Google Facebook หรือ Facebook ก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอีเมลเนี่ยมันก็จะเป็นอีเมลที่เราจะใช้สมัคร FBS ไปเลย ถ้าใคร ยังไม่อยากจะล็อกอินตรงนี้ก็สามารถที่จะ กรอกข้อมูลตรงนี้ไปก่อนได้ บัญชีที่สามารถเลือกได้ก็จะมีตั้งแต่ที่เป็น Standard เป็น Micro หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถเลือกได้เลย วันนี้ก็จะมาเลือกบัญชี Standard กัน โดยสกุลเงินเนี่ยก็สามารถเลือกได้ที่เป็น EU หรือว่าจะเป็นดอลลาร์ก็ได้ แล้วก็ใส่ชื่อไป ใส่อีเมลที่เราต้องการจะเปิดนะคะ แล้วก็กดฉันยอมรับเปิดบัญชี เสร็จนะคะ เขาก็จะให้เราล็อกอินเข้าหน้า Google นะคะ แต่ถ้าเราเนี่ยล็อกอินอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปที่แผงควบคุมของ อีเมลนั้นได้เลย หลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำการยืนยันอีเมล ยืนยันเบอร์โทร ผ่านอีเมลเนี่ยก็จะมี หมายเลขให้ยืนยันนะคะ เบอร์โทรก็เหมือนกัน มีเลข OTP ให้กดยืนยัน แล้วก็ยืนยันตัวตนนะคะว่าเราเนี่ย มีตัวตนอยู่จริง โดยข้อมูลที่ยืนยันก็จะมีตั้งแต่หมายเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด แล้วก็นอกจากนี้ก็ต้องสแกนรูปบัตรประชาชนของเราลงไปด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเรากดส่งคำขอ พอเราได้รับการ ยืนยันตัวตนแล้วเนี่ยมันจะขึ้นติ๊กถูกตรงนี้นะคะ เราก็ทำการฝากเงินโดยการที่เราต้องกดปุ่มฝากเงินตรงนี้ นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เขาก็จะมาถึงหน้าที่เราเนี่ยสามารถที่จะชำระผ่านบัญชีอะไรก็ได้นะคะ จะเป็น QR code ก็สามารถทำได้ โดยถ้าเป็น QR code เนี่ยเราก็กดไปว่า เราจะ จากเว็บไซต์เท่านั้น ถ้าเป็นธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปแล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกว่าออนไลน์หรือออฟไลน์นะคะ ถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยก็ถ้าใครมีอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งก็สามารถฝากได้เลย แต่ถ้าเป็นออฟไลน์ เช่น ATM หรือว่า SCB Easy เนี่ยก็สามารถที่จะ เข้ามาหน้าจอนี้ได้ เสร็จปุ๊บเราก็คลิกจำนวนเงินที่เราต้องการฝากไป อย่างเช่นตัวอย่างนี้จะฝาก 500 บาทนะคะเราคลิกแจ้งสร้างใบแจ้งหนี้ เสร็จปุ๊บเราก็เอาหมายเลขบัญชีนี้เนี่ยไปโอนให้กับ FBS หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะเก็บหลักฐานของการโอนเงินมา แล้วก็คลิกที่ฉันได้จ่ายไปแล้วนะคะ หลังจากมาหน้านี้เนี่ยเราก็พิมพ์ชื่อไปว่าใครเป็นผู้นำฝาก วันที่ชำระเงินเมื่อไหร่เลขที่บัญชีอะไร แล้วก็ แนบ รูปภาพของสลิปที่เราได้มาจำนวนเงินที่เราฝากไป แล้วก็กดฝากเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากฝากเงินแล้วเนี่ยตัว FBS เขาเนี่ยเขาก็จะมีการนำฝากเงินให้ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ ถ้าหากท่านใดมีข้อสงสัยเนี่ยก็สามารถที่จะ กดไปช่อง Help เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเขาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกๆคนก็คงเข้าใจการ เปิดบัญชีแล้วก็การฝากเงินคร่าวๆของ FBS ไปแล้วนะคะ ก็ ยังไงวันนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดในเรื่องของเสียงหรือว่าเรื่องใดก็ตามก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอหน้าก็ฝากติดตามด้วยจะพัฒนาให้ ดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ